สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ อันตรายมากเลยนะครับนี่ โอ้ เอ้า ตักดินออกแล้วนะครับ โอ้ เกือ <laughs> โอ้ ทางเข้าก็แคบนะพี่น้อง นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ฝนตกนะครับ มันลื่นพี่น้อง นี่พี่น้อง มันทางแคบนะพี่น้อง บ่แม่นได้ว่าเพิ่นบ่มีประสบการณ์นะครับ นี่ เอ้า นี่พี่น้อง <laughs> นี่ อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่คน เบิ่งพี่น้อง <laughs> อีกหนึ่งอาชีพที่คนมองหานะครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ฝนตกนะครับ มันลื่นพี่น้อง มันลื่น เบิ่งดูพี่น้อง มาพอดีพี่น้อง ตักดินออกนะครับ ตักดินออก นี่ อันทางเมือนาข่อยหั่นแปงให้แน่ บ่แม่นว่าถูๆ ได้ไถเอาเงินหลวง <laughs> นี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดหยัง บ่เคยขับรถบ่หรือจั่งใด คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องกัน <laughs> เมือบ่ มันหนาวแล้ว หนาวแล้วเมือได้ แม่นแล้วรถเฮา เอ้ย พี่น้อง นี่อีกหนึ่งอาชีพนะครับนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ที่คนเหลียวมองนะครับนี่ ได้แต่เบิ่งเลยพี่น้อง ปัญญาบ่มีดอกนะครับ นี่ ติดรถเรียบร้อย ถอยดากเขาเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ ทำงานต่อนะครับ เอ้า เลี้ยวเข้าไป เอ้า เอ้ย เอ้า เอ้า เกือบพี่น้อง เกือบ โอ้ย ทางก็เอ็ดแคบโพดพี่น้อง หล่อบ่พี่น้องนี่ รถนะครับ เจ้าของรถมีลูกมีเมียแล้วพี่น้อง คันนี้ หล่ออยู่รถนะพี่น้อง เบิ่งดู ฝนตกก็แล่นเต็กนะครับ บ่ย้าน เป็นหินพี่น้อง เป็นหิน หินลูกรังพี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝนตกแล้วพี่น้อง